สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ช่องคนบ้าบอลติดสนามทุกท่านครับ สรุปข่าวสั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกสาม ครับ ล่าสุดนะครับว่าสื่อดังเนี่ยเผยกำหนดการแข่งขันพรีเมียร์ลีกอะหลังตอนแรกวางไว้ช่วงกลางเดือนมิถุนายนนะครับ สื่อชื่อดังนะครับออกมาเผยกำหนดการแข่งขันใหม่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ สมรภูมิลูกหนังเบอร์หนึ่งของโลกครับ หลังจากตอนแรกถูกวางไว้ช่วงกลางเดือนนั่นคือวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาเนี่ยครับ Daily Mail นะครับ สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษออกมาเปิดเผยข่าวล่าสุด ณ เวลานี้นะครับ บรรดาทั้ง ยี่สิบ สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยยังไม่สามารถนะครับหาข้อสรุปถึงวันที่จะกลับมาแข่งขันกันได้นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ตามโปรเจกต์รีสตาร์ทแล้วอ่ะโปรแกรมที่จะกลับมาเตะอีกครั้งอ่ะถูกวางไว้วันที่ สิบสอง หรือ สิบเก้า มิถุนายนนี้นะครับ โดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยได้เปิดไฟเขียวให้แต่ละสโมสรกลับมาซ้อมแบบแบ่งกลุ่มละ ห้า คนนะครับ ไปจนถึงช่วงเวลาที่ระบุข้างต้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การฝึกซ้อมในลักษณะดังกล่าวเนี่ยอาจจะยังไม่เพียงพอ ในการที่จะนักเตะกลับมาฟิตสมบูรณ์นะครับ และอาจส่งผลเสียให้นักเตะเสี่ยงพบกับอาการบาดเจ็บนะครับ จึงทำให้ทีมแพทย์หลาย ๆ ทีมเนี่ยต่างกังวลกับเรื่องนี้ ทั้งนี้จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ ยี่สิบ ทีมเนี่ยจะเสนอแนวทางให้เลื่อนโปรแกรมออกไปถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับ มากกว่ากำหนดเดิมถึง สิบสอง มิถุนายนครับ ซึ่งเรื่องนี้คาดว่าจะถูกยกมาประชุมกันในวันพฤหัสบดีนี้ครับ เช่นเดียวกับในเรื่องการกลับมาซ้อมแบบสัมผัสตัวได้นะครับ จะมีการร่วมโหวตในวันพุธที่จะถึงนี้ด้วยครับ เราก็มาลุ้นกันอีกทีครับว่าพรีเมียร์ลีกจะกลับมาเตะวันไหนกันแน่ครับ เลื่อนแล้วเลื่อนอีก ไม่รู้จะกลับมาเตะเมื่อไหร่นะครับ ล่าสุดนะว่าโอเว่นฮากีฟนะครับ กูรูชื่อดังเนี่ยได้ออกมาพูดถึงดิวตีโมแวร์เนอร์ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภานะครับ โอเว่นฮากีฟเนี่ย อดีตกองกลางของเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยที่ผันตัวมาเป็นกูรูฟุตบอลน่ะ มองว่าตีโมแวร์เนอร์นะครับ กองหน้าทีมชาติเยอรมันของไลป์ซิกเนี่ย ควรเลือกย้ายไปค้าแข่งกับแมนยูมากกว่าหงแดงนะครับ เพราะไปหงแดงเนี่ยก็คงเป็นตัวสำรองของโรเบโตฟิมิโน่นะครับ กองหน้าทีมชาติบราซิล ฮากีฟได้กล่าวไว้นะครับว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่โปรคนโปรดของผมที่ผมชอบดูนะครับ เขาเล่นได้ทุกทีมแหละ แต่เขาต้องได้ลงเล่น และด้วยแนวทางการเล่นของแมนยูในตอนนี้ผมเห็นว่าเขาเหมาะกับยูไนเต็ดนะ และยูไนเต็ดก็กำลังต้องการกองหน้าตัวเป้าจริงๆ แล้วผมก็คิดว่าเขา perfect สำหรับลิเวอร์พูลนะ ถ้าแต่เขาอ่ะจะไม่ได้รับการันตีตำแหน่งตัวจริงอย่างไรก็ตามนะครับ ถ้าเขา happy กับการ rotation ในสามแนวรุกมันก็โอเค เขาทำงานหนักเขาคือจอมถล่มประตูที่ดี เขาคือเพื่อนร่วมทีมที่ดี มีทุกสิ่งที่พวกเขาต้องการนะครับ แต่เขาจะไม่ได้ลงเล่น ก่อน โรเบโต ฟิมิโนแน่นอนนะครับ อันนี้คือฮากีฟได้กล่าวไว้ครับ ซึ่งล่าสุดฟอร์มของติโมแวร์เนอร์เนี่ยก็โดดเด่นนะครับ ล่าสุดก็กดแฮตทริกนะครับ ให้อาร์เบไลป์ซิกเนี่ยเอาชนะ ไมน์ไปได้นะครับ สำหรับแวร์เนอร์ในวัย ยี่สิบสี่ ปีนะครับ โชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงครับ ซัดไปแล้ว ยี่สิบสี่ ประตูกับ เจ็ด แอสซิสต์เนี่ยในบุนเดสลีกาเยอรมนีในฤดูกาลนี้ ล่าสุดกระหน่ำ สาม ประตูเนี่ย พาไลป์ซิกบุกถล่มไมน์อ่ะเละเทะเลยครับถึง ห้า ประตูต่อศูนย์ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ โอเคครับสรุป รายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้มีเท่านี้ครับ ใครชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ผมครับ